สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการสีสรรค์โลกสวยทุกท่านสำหรับวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเราไปฟังกันเลยนะคะท่านผู้ฟังดื่มน้ำอุ่นกันบ้างไหมคะลองมาฟังอันนี้นะคะดื่มน้ำอุ่นวันละนิดชีวิตท่านผู้ฟังจะเปลี่ยนไปในปัจจุบันมีเครื่องดื่มให้เราเลือกดื่มกันมากมายหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมชากาแฟชานมไข่มุกและอื่นๆแต่ท่านผู้ฟังทราบหรือไม่ว่าน้ำอุ่น เครื่องดื่มที่แสนจะธรรมดาที่เรามักจะมองข้ามไปนั้นเป็นเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายประการทีเดียวเรามาฟังสรรพคุณนะคะของการดื่มน้ำอุ่นน้ำอุ่นมีประโยชน์คือช่วยป้องกันไข้หวัด เนื่องจากน้ำอุ่นช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น ช่วยลดอาการปวดท้องประจำเดือนเนื่องจากน้ำอุ่นช่วยลดการหดเกร็งของกล้ามเนื้อหน้าท้องขณะมีประจำเดือนช่วยบำรุงผิวพรรณสิวฝ้าลดลงหลุมสิวจางหายเนื่องจากน้ำอุ่นช่วยขจัดของเสียหรือสารพิษต่างๆที่เป็นต้นกำเนิดของการเกิดสิวอีกทั้งยังลดอาการอักเสบของหัวสิวต่างๆได้ช่วยให้ระบบเผาผลาญทำงานดีขึ้นเพราะน้ำอุ่นช่วยปรับอุณหภูมิของอวัยวะในระบบย่อยอาหารให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นช่วยขจัดของเสียในร่างกายได้เนื่องจากน้ำอุ่นทำให้อุณหภูมิในร่างกายเพิ่มขึ้นซึ่งจะช่วยขับเหงื่อมาพร้อมกับของเสียต่างๆ ออกมานะคะช่วยลดอาการหน้ามืดเนื่องจากน้ำอุ่นช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงให้ร่างกายเพิ่มขึ้นช่วยลดปัญหาโรคหอบหืดเนื่องจากช่วยกำจัดของเสียที่สะสมในลำคอให้หายไป ช่วยลดกลิ่นปาก และช่วยสมานแผลในช่องปากเนื่องจากน้ำอุ่นทำให้เนื้อเยื่อในช่องปากสะอาดและช่วยลดแบคทีเรียในช่องปากช่วยลดอาการคัดจมูกหรือพองจมูกอักเสบจากภูมิแพ้ได้ด้วยเนื่องจากน้ำอุ่นช่วยชำระล้างสารพิษในร่างกายและทำให้ร่างกายอบอุ่นมากขึ้นช่วยลดน้ำหนักเพราะน้ำอุ่นช่วยเพิ่มอุณหภูมิให้กระเพาะอาหารและลำไส้จึงทำให้ความสามารถในการเผาผลาญดีขึ้นและช่วยลดการสะสมของไขมันในร่างกายได้อีกด้วยช่วยลดอาการเมาค้างเพราะน้ำอุ่นทำให้กระเพาะอาหารลำไส้และตับกลับเข้าสู่สภาวะสมดุลจากประโยชน์ครอบจักรวาลของน้ำอุ่นที่ได้กล่าวมานะคะคุณผู้ฟังคงอยากทราบกันแล้วว่าเราควรจะเริ่มต้นปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดื่มน้ำอุ่นอย่างไรดี อันดับแรก เราต้องจำแนกน้ำอุ่นออกจากน้ำร้อนให้ได้ก่อน เพราะน้ำอุ่นที่เหมาะสมในการดื่มนั้น ควรมีอุณหภูมิประมาณ ห้าสิบ องศา หรือต่ำกว่าเล็กน้อย จึงถือว่าเป็นอุณหภูมิที่พอดีกับการดื่มเพื่อสุขภาพ หากในกรณีที่ท่านผู้ฟังไม่มีเครื่องวัดอุณหภูมิ สามารถใช้การลองชิมด้วยริมฝีปากเพียงเล็กน้อย โดยอุณหภูมิที่เหมาะสมก็คือต้องไม่ทำให้รู้สึกแสบร้อนในช่องปากเมื่อดื่มเข้าไป ส่วนปริมาณที่เหมาะสมก็คือควรดื่มน้ำแปดแก้วต่อวันเพื่อสุขภาพที่ดี ทั้งนี้ในหนึ่งวัน ท่านผู้ฟังควรเลือกเลือกดื่มสลับระหว่างน้ำอุ่นกับน้ำอุณหภูมิห้องและน้ำเย็น หรือท่านผู้ฟังจะเลือกดื่มเฉพาะน้ำอุ่นเลยก็สามารถทำได้ โดยที่ดื่มในช่วงหลังตื่นนอน ตอนเช้า ระหว่างมื้ออาหาร หรือระหว่างวันทำงาน ก็ควรพักดื่มน้ำอุ่นทุกๆ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง และสามารถดื่มในช่วงก่อนเข้านอนได้อีกด้วยนะคะเมื่อฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ท่านผู้ฟังคงไม่รอช้าที่จะรีบหาน้ำอุ่นมาดื่มกัน รับรองว่าท่านผู้ฟังจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีของสุขภาพตัวเองอย่างแน่นอน ไม่มากก็น้อย เพราะสุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องเริ่มที่ตัวเราเอง ก็ขอบคุณข้อมูลนี้นะคะ จากมหาวิทยาลัยมหิดล ศูนย์กายภาพบำบัด คณะกายภาพบำบัด เรียบเรียงโดยคุณอังสุนีมีศรีสุขรู้หรือไม่นะคะว่าอาบน้ำแบบไหนดีต่อผิว เรามารับฟังกันนะคะ การอาบน้ำไม่ใช่แค่การชำระล้างสิ่งสกปรกออกจากร่างกายเท่านั้น แต่ยังช่วยคืนความสดชื่นให้กับร่างกายและสมอง รวมทั้งน้ำยังช่วยดูแลผิวพรรณให้มีสุขภาพดีได้ด้วย การอาบน้ำในอุณหภูมิที่เหมาะสมเป็นสิ่งสำคัญที่คนรักสุขภาพไม่ควรมองข้าม เราลองไปดูกันนะคะว่าอาบน้ำในอุณหภูมิต่างกัน จะให้ผลดีกับผิวอย่างไร และอุณหภูมิน้ำแบบไหนที่ดีต่อผิวเราบ้าง เริ่มกันที่น้ำร้อนนะคะ การอาบน้ำร้อนจะต้องมีอุณหภูมิประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส ไม่ควรเกิน สี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิระดับนี้จะทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ทำให้ร่างกายตื่นตัว แต่ไม่ควรอาบหรือแช่น้ำร้อนเกิน สิบห้า นาที เพราะอาจทำให้ร่างกายได้รับความร้อนมากเกินไปจนหน้ามืด เป็นลมได้ นอกจากนี้ยังทำให้ผิวแห้ง มีผื่นขึ้น ผิวเหี่ยว หรืออาจทำให้เลือดคั่ง ประสาทอ่อนล้า กระวนกระวาย ง่วงเหงา และเมื่ออาบน้ำร้อนเสร็จ ควรอาบซ้ำด้วยน้ำเย็น เพื่อกระชับรูขุมขน หรือจะทาครีมบำรุงผิว เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวก็ได้ เพื่อไม่ให้ผิวแห้งจนเกินไป น้ำร้อนอุณหภูมิ สี่สิบสอง องศาเซลเซียส เทียบได้กับการแช่บ่อน้ำพุร้อน คล้ายออนเซ็นของญี่ปุ่น หรืออ่างน้ำร้อนแช่ตัวในสปา หรือสถานบำบัดต่างๆ น้ำร้อนอุณหภูมิ สี่สิบสอง องศาเซลเซียส จะมีละอองไอน้ำบางมากๆ ลอยขึ้นมา ไอน้ำจะไม่หนา และเห็นเป็นสีขาว ชัดเจนเหมือนน้ำเดือด น้ำอุ่นล่ะคะ เรามาดูนะคะ อุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับการอาบน้ำอุ่น อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส จะช่วยให้ผิวขับของเสียที่คั่งค้างออกมาได้มากขึ้น ทำให้รู้สึกสบายตัว ช่วยลดอาการมือเท้าเย็น อาการบวมของเส้นเลือดขอด ช่วยกระตุ้นการไหลของเลือด และช่วยลดความเครียดได้ การแช่น้ำอุ่นเหมาะสำหรับคนที่นอนไม่ค่อยหลับ เพราะน้ำอุ่นจะไปเพิ่มอุณหภูมิในร่างกาย ทำให้รู้สึกสบายตัว หลับได้ง่ายและนานขึ้นน้ำอุ่นอุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส จะเป็นความร้อนระดับเดียวกับอุณหภูมิในร่างกาย โดยให้สังเกตว่าเมื่ออาบแล้วจะสบายตัว แม้จะอาบน้ำแช่นานๆ ก็ไม่รู้สึกแสบผิว แต่จะรู้สึกสบายตัว แล้วน้ำเย็นล่ะคะ การอาบน้ำเย็นควรอาบที่อุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ในช่วงแรกที่อาบน้ำเย็น จะรู้สึกหนาวจนขนลุก แต่กลับช่วยให้กล้ามเนื้อตื่นตัวได้ดีเพราะเลือดจะมาเลี้ยงผิวหนังได้มากขึ้น เมื่อกล้ามเนื้อตื่นตัว ก็ทำให้รู้สึกสดชื่นขึ้น ขณะเดียวกัน งานวิจัยในต่างประเทศยังพบว่า การอาบน้ำเย็นจะช่วยลดความรู้สึกซึมเศร้า อาการหดหู่ได้ด้วย นอกจากนี้หลังอาบน้ำเย็นแล้ว ควรทาครีมบำรุงผิว เพื่อป้องกันผิวแห้งแตก เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวสุขภาพดี น้ำเย็นอุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส เป็นความเย็นที่พอเหมาะที่จะไม่ทำให้ร่างกายสูญเสียความร้อนจนผิวซีด เล็บมือไม่เขียวค้ำ ผิวเนื้อไม่เหี่ยว และไม่เย็นจนรู้สึกปากสั่น ฟันกระทบนะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลนี้นะคะ จากโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาการุณ พักสักครู่นะคะ
ผิวหน้าสะอาดนุ่ม Honey V บี เอส ซี Facial Foam Smooth and Soft โฟมล้างหน้าที่มีส่วนผสมของน้ำผึ้งและไฮโดรไลซ์คอลลาเจน ช่วยทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างหมดจด พร้อมให้ผิวหน้าเรียบเนียน นุ่มชุ่มชื้น เปล่งปลั่งและดูอ่อนเยาว์ ด้วยสารสกัดจากดอกไฮบิสคัสและน้ำผึ้ง ทำความสะอาดคราบเครื่องสำอางและสิ่งสกปรกได้อย่างหมดจดอ่อนโยน ปรับผิวให้เนียนนุ่มและกระจ่างใส หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
สวนนพรัตน์รีสอร์ทอัมพวา ที่พักริมแม่น้ำแม่กลอง บรรยากาศดี ตั้งอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในจังหวัดสมุทรสงคราม มีห้องอาหารริมน้ำปรับอากาศรองรับบริการจัดเลี้ยงสำหรับงานสังสรรค์และโอกาสพิเศษต่างๆ รวมถึงจัดประชุมสัมมนาพร้อมบริการอาหารไทยเลิศรสที่ได้รับรางวัลมากมาย และรับรองมาตรฐานความสะอาด สามารถติดต่อสำรองห้องพักได้ผ่าน Booking Agoda และ Roomscope
Movie Club คลับของคนรักหนัง ช่องทางใหม่ของเมเจอร์ที่จะทำให้คุณไม่พลาดสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรลับ โปรพิเศษ เด็ดเด็ดปังปังๆ พร้อมอัปเดตข้อมูลหนังต่างๆ ให้คุณอินเทรนด์ก่อนใคร หรือจะรอบฉาย เช็คสาขา ก็ง่าย สะดวก รวดเร็ว รีบสมัครด่วน add ไลน์เมเจอร์กรุ๊ปแล้วกดเข้าร่วม สมัครตอนนี้รับคูปองส่วนลด ห้าสิบ บาทสำหรับซื้อตั๋วหนัง และรับสิทธิพิเศษก่อนใครทันที สมัครเลย ห้ามพลาด
จากประสบการณ์มากกว่า เจ็ดสิบแปด ปี ส่งทอดมารุ่นต่อรุ่น น้ำปลาแท้ตาซีฟู้ด ผลิตโดยโรงน้ำปลาแสงไทยเก่า สุดยอดน้ำปลาดีแม่กลอง หอมอร่อยทุกหยด เพิ่มรส เพิ่มคุณค่า ผลิตจากปลาไส้ตันแท้ ไม่เค็มจัด ไม่ใส่สี ไม่ใส่สารกันเสีย ไม่ใส่ผงชูรส หาซื้อได้ที่เบทาโกช็อปทั่วประเทศ ร้านค้าทั่วไป และสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ Lazada Shopee
บริษัทไลออนประเทศไทยจำกัด แนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ ยาสีฟันซอลตรีผลา ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในการนำสุดยอดตำรับสมุนไพรอายุรเวทที่มีคุณค่าและสรรพคุณมากมายของสามสมุนไพรได้แก่ สมอพิเภก สมอไทย และมะขามป้อม ด้วยการรวมคุณค่าสุดยอดสมุนไพรนี้ทำให้ตรีผลามีสรรพคุณที่ดีต่อสุขภาพมากมาย โดยเฉพาะสำหรับช่องปาก จะเป็นการดูแลสุขภาพเหงือกและฟันให้ดีขึ้น และด้วยการนำสามสุดยอดสมุนไพรอายุรเวทตรีผลามาผสานกับคุณค่าเกลืออนูเล็กเข้มข้น Hypertonic Salt จนได้ยาสีฟันซอลตรีผลาที่ให้ประสิทธิภาพสูงในการดูแลสุขภาพเหงือกและฟัน จึงกลายเป็นยาสีฟันสูตรเกลือสมุนไพรแบรนด์แรกที่มีคุณสมบัติในการดูแลเหงือกโดยเฉพาะ ด้วยคุณสมบัติที่ไม่เหมือนใคร ช่วยให้เหงือกกระชับ ช่วยลดอาการอักเสบของเหงือก ช่วยดูแลสุขภาพเหงือกโดยรวม ลดอาการสะสมแบคทีเรียและคราบพลัค ซึ่งเป็นต้นเหตุของฟันผุ กลิ่นปาก และโรคเหงือก หาซื้อยาสีฟันซอลตรีผลาได้ที่ร้านค้าและห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ สัญญาโรคเหงือกมาเมื่อไหร่ ใช้ซอลตรีผลา
ใหม่ สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ ห้า ตัว บรรเทาอาการไอ ชุ่มคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวก พกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร ราคาขวดละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
คุณกำลังฟังรายการ สีสรรค์โลกสวย โดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
ทางรายการขอแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัทห้าตะขาบซิมเทียนฮอจำกัด เขามีการผลิตสเปรย์แก้ไอตาตะขาบห้าตัว สเปรย์เนี้ยเหมาะสำหรับใช้บรรเทาอาการไอ อาการเจ็บคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า นาที อันนี้จากผลงานวิจัยของสวทชนะคะ ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา สามารถใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ที่สำคัญเขาไม่มีน้ำตาล สะดวกพกพาง่าย และฉีดได้ตรงจุด ขนาดของขวดนะคะ ยี่สิบ มิลลิลิตร ราคาจำหน่ายขวดละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท มีวางจำหน่ายที่ร้านขายยาทั่วประเทศ ทุกท่านสามารถเข้าไปเลือกซื้อมาไว้ใช้กันได้เลยนะคะ จากเดิมเราจะเห็นยาอมแก้ไอตาตะขาบเป็นยาเม็ดนะคะ ปัจจุบันเขามีตัวสเปรย์ค่ะ สำหรับพกพาได้สะดวกก็ลองไปเลือกซื้อดูกันนะคะ ไวรัสตับอักเสบ บี นะคะ ภัยเงียบ แพร่ง่าย ก่อโรคร้ายถึงชีวิต เมื่อติดเชื้อไวรัสเข้าสู่เซลล์ตับ จะก่อให้เกิดภาวะตับอักเสบ ส่งผลให้ตับทำงานผิดปกติ มีอาการตับบวมโต อ่อนเพลีย ซึ่งไวรัสตับอักเสบมีหลายชนิด ได้แก่ไวรัสตับอักเสบ A B C D และ E เป็นต้นนะคะ แต่ที่พบบ่อยและเป็นปัญหาสำคัญทางสาธารณสุขของประเทศไทย ได้แก่ไวรัสตับอักเสบ A ไวรัสตับอักเสบ B และไวรัสตับอักเสบ C ซึ่งส่วนใหญ่ผู้ที่ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ B มักไม่มีอาการผิดปกติ และกว่าจะเข้ามาตรวจรับการรักษา ตัวโรคก็พัฒนาเกินระยะที่จะสามารถทำการรักษาให้หายได้ นั่นก็คือเกิดภาวะตับแข็งและมะเร็งตับระยะลุกลาม พาหะนะคะในการส่งต่อเชื้อไวรัสตับอักเสบ B ไวรัสตับอักเสบ B สามารถพบได้ในสารคัดหลั่งทุกชนิดของผู้ติดเชื้อ โดยเฉพาะในกระแสเลือด จึงสามารถแพร่เชื้อได้จากบุคคลหนึ่ง สู่อีกบุคคลหนึ่งได้ โดยช่องทางที่พบว่าเป็นสาเหตุให้มีการแพร่เชื้อมากที่สุดก็คือทางเพศสัมพันธ์ และการถ่ายทอดจากแม่ที่มีเชื้อสู่ทารก อาการของไวรัสตับอักเสบ B นะคะ เมื่อได้รับเชื้อไวรัสตับอักเสบ B เข้าสู่ร่างกาย เชื้อจะเข้าไปในกระแสเลือด และแทรกตัวเข้าไปในเซลล์ตับ ส่วนใหญ่ผู้ได้รับเชื้อมักไม่มีอาการแสดงที่ชัดเจน แต่ในบางรายอาจมีอาการดังนี้ มีอาการคล้ายไข้หวัด คลื่นไส้ อาเจียน ตับโต ตัวและตาเหลืองนะคะ จากนั้นภูมิต้านทานของร่างกายจะพยายามกำจัดเชื้อ หากไม่สามารถกำจัดได้หมด ก็จะเกิดภาวะติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ บี ชนิดเรื้อรัง ต้นเหตุก่อโรคตับแข็งและมะเร็งตับนะคะ จากข้อมูลที่มีการศึกษาติดตามผู้ป่วยไวรัสตับอักเสบ บี ชนิดเรื้อรังไปนาน ห้า ปี จะพบว่ามีผู้ป่วยเกิดภาวะตับแข็งประมาณร้อยละ แปดถึงยี่สิบ คือมีอาการตับบวม ขาบวม ตัวและตาเหลือง ซึม สับสน ซึ่งเกินจะเยียวยารักษาให้ดีขึ้น ต้องรอรับบริจาคตับเพื่อต่อการมีชีวิตอยู่ หรืออาจเสียชีวิตด้วยภาวะตับวาย หรืออาจตรวจพบว่ามีก้อนขนาดใหญ่ในตับ ซึ่งก็คือมะเร็งตับ แนวทางการรักษานะคะ เชื้อไวรัสตับอักเสบ บี เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง ที่อาศัยร่างกายมนุษย์ในการดำรงชีพ จึงสามารถแบ่งตัวเพิ่มปริมาณในร่างกายได้ การติดตามดูนิสัยของเชื้อไวรัสว่าปริมาณเชื้อมีเท่าไหร่ ความสามารถในการแบ่งตัวเร็วหรือช้า และทำลายตับมากหรือน้อย จะเป็นเครื่องมือที่นำมาสู่การประเมินแนวทางการรักษาให้เหมาะสมแก่ผู้ป่วยแต่ละรายนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผู้ป่วยมีไวรัสตับอักเสบ บี ที่นิสัยไม่ดี แบ่งตัวเร็ว มีปริมาณเชื้อมาก และมีตับอักเสบมาก แน่นอน ผู้ป่วยรายนี้มีโอกาสเกิดตับแข็งมาก มีโอกาสเกิดมะเร็งตับมาก จึงต้องได้รับการรักษาเพื่อลดปริมาณไวรัสให้เหมาะสม แต่ถ้าผู้ป่วยมีไวรัสตับอักเสบ บี ปริมาณเชื้อน้อย และไม่ก่อให้เกิดภาวะตับอักเสบ โอกาสการเกิดตับแข็ง หรือมะเร็งตับก็ย่อมน้อยตาม ก็จะยังไม่ต้องเริ่มการรักษา เพียงแต่ต้องมีการติดตามเป็นระยะระยะ และพร้อมที่จะเริ่มให้การรักษาถ้าหากว่านิสัยของไวรัสเปลี่ยนไป ซึ่งในส่วนนี้แพทย์ผู้รักษาจะมีหน้าที่ที่จะอธิบายและให้ความรู้เพื่อให้ผู้ติดเชื้อมีความเข้าใจเกี่ยวกับเชื้อไวรัสตับอักเสบบี ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมช่วยรักษาโรคตับนะคะ นอกจากติดตามอาการรักษาแล้ว การดูแลตัวเองก็เป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งควรปฏิบัติดังนี้ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ฉีดวัคซีนไวรัสตับอักเสบ เอ หลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงที่ส่งผลทำลายตับ เช่น การดื่มแอลกอฮอล์ การรับประทานถั่วบด ซึ่งมักมีเชื้อราบางชนิดที่ส่งผลกระทบต่อตับ การรับประทานยาบางชนิด ทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นการช่วยให้ตับแข็งแรง ลดความเสี่ยงในการพัฒนาของโรคตับ ทั้งนี้ผู้ที่ทราบว่าตนเองมีเชื้อไวรัสตับอักเสบบีอยู่ ควรระมัดระวังเรื่องการแพร่เชื้อสู่บุคคลอื่น โดยเฉพาะการมีเพศสัมพันธ์ ควรใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้ง ขอบคุณข้อมูลนี้นะคะ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ดอท คอม
Movie Club คลับของคนรักหนัง ช่องทางใหม่ของเมเจอร์ที่จะทำให้คุณไม่พลาดสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรลับ โปรพิเศษ เด็ดเด็ดปังปัง พร้อมอัปเดตข้อมูลหนังต่างๆ ให้คุณอินเทรนด์ก่อนใคร หรือจะรอบฉาย เช็คสาขา ก็ง่าย สะดวก รวดเร็ว รีบสมัครด่วน แอดไลน์ เมเจอร์กรุ๊ปแล้วกดเข้าร่วม สมัครตอนนี้รับคูปองส่วนลด ห้าสิบ บาทสำหรับซื้อตั๋วหนัง และรับสิทธิพิเศษก่อนใครทันที สมัครเลย ห้ามพลาด
สวนนพรัตน์รีสอร์ทอัมพวา ที่พักริมแม่น้ำแม่กลอง บรรยากาศดี ตั้งอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ในจังหวัดสมุทรสงคราม มีห้องอาหารปรับอากาศริมน้ำ รองรับบริการจัดเลี้ยงสำหรับงานสังสรรค์และโอกาสพิเศษต่างๆ รวมถึงจัดประชุมสัมมนา พร้อมบริการอาหารไทยเลิศรสที่ได้รับรางวัลมากมาย และรับรองมาตรฐานความสะอาด สามารถติดต่อสำรองห้องพักได้ผ่าน Booking Agoda และ Roomscope
ผิวหน้าสะอาดนุ่ม Honey V บี เอส ซี Facial Foam Smooth and Soft โฟมล้างหน้าที่มีส่วนผสมของน้ำผึ้งและไฮโดรไลซ์คอลลาเจน ช่วยทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างหมดจด พร้อมให้ผิวหน้าเรียบเนียน นุ่มชุ่มชื้น เปล่งปลั่งและดูอ่อนเยาว์ ด้วยสารสกัดจากดอกไฮบิสคัสและน้ำผึ้ง ทำความสะอาดคราบเครื่องสำอางและสิ่งสกปรกได้อย่างหมดจดอ่อนโยน ปรับผิวให้เนียนนุ่มและกระจ่างใส หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ ห้า ตัว บรรเทาอาการไอชุ่มคอละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวกพกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร ราคาขวดละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
น้ำปลาแท้ตราซีฟู้ดผลิตโดยโรงน้ำปลาแสงไทยเก่าสุดยอดน้ำปลาดีแม่กลองจากประสบการณ์มากกว่า เจ็ดสิบแปด ปีส่งทอดมารุ่นต่อรุ่นหอมอร่อยทุกหยดเพิ่มรสเพิ่มคุณค่าผลิตจากปลาไส้ตันแท้ไม่เค็มจัดไม่ใส่สีไม่ใส่สารกันเสียไม่ใส่ผงชูรสหาซื้อได้ที่เบทาโกช็อปทั่วประเทศร้านค้าทั่วไปและสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ Lazada Shopee ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก่อนที่จะจบทางรายการสีสรรค์โลกสวยและทีมงานละครวิทยุคณะเกศทิพย์ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการดังนี้ค่ะบริษัทห้าตะขาบซิมเทียนฮอจำกัดผลิตภัณฑ์สเปรย์แก้ไอตราตะขาบห้าตัวบริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชนโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บริษัทไลออนประเทศไทยจำกัดผลิตภัณฑ์ยาสีฟันซอลตีพลาบริษัท ไอ ซี ซี International จำกัดมหาชนกลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง บี เอส ซี ห้างหุ้นส่วนจำกัดโรงงานน้ำปลาแสงไทยเก่าผลิตภัณฑ์น้ำปลาตาซีฟู้ดสวนนพรัตน์รีสอร์ทอัมพวาที่พักริมแม่น้ำแม่กลองรายการก็หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันครั้งต่อไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขสวัสดีค่ะ
แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณา ติดต่ออาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ ศูนย์หกสอง สามเก้าหก ห้าสองเก้าแปด ศูนย์หกสอง สามเก้าหก ห้าสองเก้าแปด